Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ หรือชาวลัคนาราศีเมถุนทุกๆท่านประจำวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม กลับมาเช่นเดิมนะคะ ดูดวงสถานการณ์ความรักของท่านนะคะ ที่เกิดในชาวราศีเมถุน หรือชาวลัคนาราศีเมถุนสามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกัน ความรักนะคะจะประกอบไปด้วยทุกๆสถานะเลยนะคะ ในคลิปนี้ก็มีตั้งแต่คนโสด คนมีคู่แล้วก็รักที่ไม่ชัดเจน ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นนะคะ อาจจะมีตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงบ้างยังไงเนี่ย อยากให้ชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนทุกๆท่านได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆนะคะ มาเริ่มต้นเลยดีกว่าเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ชาวราศีเมถุนช่วงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยให้แอบมองว่าชาวราศีเมถุนทุกๆท่านนะคะ คุณกำลังตกอยู่ในสภาวะที่รู้สึกเหนื่อยไม่เป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ หรือว่าไปตกหลุมรักใครบางคนที่มันเป็นไปได้ยากไหม แอบรักคนที่มีเจ้าของอยู่หรือเปล่านะคะ หรือว่ากำลังให้ความสนใจกับรักครั้งเก่าที่มันเป็นไปได้ยากมากๆแล้ว กับการที่จะกลับมานะคะ หรือความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุน ลัคนาราศีเมถุนทุกๆท่านเนี่ยนะคะ อาจจะคุณไปพัวพันอยู่กับคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วไหม หรือรักของคุณเนี่ยไปดึงคนกลางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่านะคะ ชาวราศีเมถุนต้องบอกเลยค่ะว่าช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยมันเป็นอะไรหลายๆอย่างที่คุณไม่รู้สึกว่าแฮปปี้เท่าไหร่นะคะกับความรักนะ เราเองรู้สึกว่าไม่ได้รับการยุติธรรมในมุมของความรักนะคะ สิ่งที่คุณให้ไปกับสิ่งที่คุณได้รับกลับมามันมีความไม่เท่าเทียม เรารู้สึกว่าเราให้มากกว่าที่เราจะได้รับเพียงแค่นี้ หรือเราอาจจะรู้สึกกับความสัมพันธ์ใครที่อยู่ในความระหองระแหงกันเนี่ย คุณมีความรู้สึกคุณเนี่ยกำลังพยายามอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่านะคะ เหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่เหมือนกับความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันไม่ค่อยได้รับความยุติธรรมสักเท่าไหร่ เหมือนเราทำอะไรไปเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรตอบแทนกลับมาเลยนะคะ รู้สึกเหนื่อยมากๆนะ ตอนนี้ตกอยู่ในสถานะของอะไรบางอย่างที่เราเองก็ยังไม่เข้าใจตัวเราเอง พยายามโฟกัสกับสิ่งที่จับต้องได้ แล้วก็กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้ได้มากที่สุด ไม่อยากที่จะคาดหวังกับอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้แล้วนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยช่วงกรกฎาคมนี้ คุณเองก็ประเมินตัวเองในทุกๆระยะเวลานะคะ ทุกๆความสำคัญทุกๆการกระทำทุกๆอย่าง คือตอนนี้เนี่ยใจตัวคุณเองอะค่ะ ประเมินตัวเองตลอดเวลาเลย ข้อดีข้อเสียแล้วก็พยายามวางแผนอะไรบางอย่าง ว่าจะเอายังไงต่อไปดีนะคะ กับอนาคต นะต้องบอกก่อนแหละค่ะว่าชาวราศีเมถุนนะคะลัคนาราศีเมถุนหลายอย่างมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราสักเท่าไหร่นะคะสิ่งที่คาดหวังไว้สิ่งที่คาดหวังไว้นะคะก็ไม่เป็นดั่งใจหวังด้วยนะก้าวไม้เท้าเนี่ยปัญหาเดิมๆอะค่ะปัญหาที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะมีทางออกที่ดีกว่านี้ได้ ก็ยังไม่สามารถที่จะเดินออกไปแล้วเจอปัญหาที่ มันเป็นทางออกนะคะมันเหมือนกับคุณเองรู้สึกเหนื่อยจนตอนนี้เนี่ยนะคะก้าวไม้เท้าเนี่ยแปลว่าลดความคาดหวังแล้วหลายๆอย่างมันไม่ได้ดั่งใจคือเราเองก็ไม่อยากที่จะต่อสู้กับอะไรทั้งนั้นแล้วนอกจากขออยู่นิ่งๆดีกว่านะคะความสัมพันธ์ไหนนะชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนใครที่มีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือว่ามีคนกลางปัญหารักสามเศร้านะคะปัญหามือที่3เนี่ยเข้ามาในชีวิตหรือคุณอาจจะไปดีลกับคนที่เกิดในชาวราศีเมถุนด้วยกันเองนะคะหรือว่าพลังงานตัวตนของคุณเองเนี่ยมีมือที่3หรือมีปัญหาครอบครัวปัญหาที่มันไม่ใช่แค่คุณกับคนรักของคุณเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องไฮเลยมองว่ามันทำอะไรไปไม่ได้เลยอะค่ะก้าวไม้เท้านอกจากลดความคาดหวังนะคะสิ่งที่เรากำลังอยากจะหาทางออกอะมันเหมือนติดขัดไปหมดเลยหรือว่า มันนิ่งไปหมดเลยจนเราเองก็ Temperance แบบว่าได้แต่พักใจอะเนาะได้แต่พยายามยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ลดความคาดหวังของตัวเองลงอารมณ์คุณเองในช่วงนี้ก็มีความแปรปรวนแต่ใครเชื่อว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะคุณเป็นคนที่เก่งมากๆคุณเป็นคนที่หนักแน่นมากๆเพราะว่าคุณสามารถที่จะประคับประคองอารมณ์ของตัวเองได้ไม่ให้คนอื่นต้องมารู้สึกแย่ไปกับเราเราพยายามที่จะไม่ส่งมอบพลังงานลบๆให้กับคนรอบข้างเพราะคุณรู้สึกว่าปัญหาใด ที่มันเกิดจากตัวเราหรือถ้ามันไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาจากคนรอบข้างได้มันก็จะต้องแก้จากตัวเราเองเนี่ยแหละคือตอนนี้เนี่ยเอาตัวเองเป็นหลักเอาตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วก็พยายามทำทุกอย่าง เพื่อที่จะไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วก็ไม่อยากไปลำบากความรู้สึกคนอื่นอย่างที่บอกไปนะคะใครที่ตกอยู่กับสถานการณ์รักสามเศร้าคือช่วงนี้เนี่ยชาวราศีเมถุนอาจจะปลงและไม่รู้จะทำอย่างไรและงั้นขอทำใจตัวของเราเองดีกว่าขอปรับสมดุลหัวใจของเราเองดีกว่า มองความเป็นจริงมากขึ้นอยู่กับสิ่งที่เป็นจริงมากขึ้นนะคะคิงดาบช่วงนี้เนี่ยกรกฎาคมคุณมีเหตุผลมากขึ้นนะ แต่สิ่งที่คุณมีเหตุผลเนี่ยปัจจัยที่มันมาจากการที่กว่าคุณจะมีเหตุผลได้เนี่ย10ดาบบ่งบอกถึงคุณก็เจ็บหนักมาเหมือนกันนะคะเจ็บหนักมาไม่แพ้กันเป็นคนที่เข้มแข็งกับหลายๆเรื่องหลายเรื่องที่มันไม่ได้ดั่งใจเรา อะไรที่มันไม่เป็นดั่งใจคุณชอบคนที่เขาก็ไม่ได้ชอบคุณหรือว่าชอบใครบางคนที่มันไม่ได้ดั่งใจหวังเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคุณเองก็เก็บความรู้สึกแย่ๆนี้อยู่คนเดียวมาสักระยะหนึ่งแล้วด้วยหรือเปล่านะคะลองเขย่าหัวใจตัวเองลองเขย่าความรู้สึกตัวเองดูเนาะมันเจ็บไปหมดนะคะมันเจ็บจนมันพรุนไปหมดแล้วณตอนนี้เนี่ยขอ พยายามปรับตัวเองขอใช้เวลาอยู่กับตัวเอง อยากที่จะตึงเครียดกับสถานการณ์หลายๆอย่างและ เริ่มมองโลกแห่งความเป็นจริงมากขึ้นพยายามที่จะมองข้อดีข้อเสีย แล้วก็มีในเรื่องของความเสียสละเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่คุณจะต้องจัดการแล้วคุณจะต้องเคลียร์นะคะคุณจะต้องสะสางแต่ด้วยบริบทแวดล้อมของคุณเนี่ย คนที่คุณรักหรือว่าคนที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยมันยัง ไม่สามารถที่จะสื่อสารกันได้อย่างลงตัวเท่าไหร่อะค่ะ แล้วก็การเจรจามันอาจจะยังไม่ได้มีความหนักแน่นมากพอจึงทำให้ช่วงกรกฎาคมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนคุณหนักแน่นมากขึ้นน่ะ จิตใจคุณนิ่งมากขึ้นและเจ็ดถ้วยเมื่อก่อนเนี้ยหลายๆท่านอาจจะมีความคาดหวังกับความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็พยายามวางแผนกับตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะคิดทั้งเรื่องบวกคิดทั้งเรื่องลบนะคะคิดทั้งเรื่องไม่ดีแล้วก็คิดทั้งเรื่องดีอะไรที่มันยังไม่เกิดบางทีเราคิดไปก่อน แล้วคนที่เรากำลังดิวด้วยอยู่เนี่ยหลายๆท่านเนี่ยอาจจะคุยกับคนที่เกิดในชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมด้วยกันหรือว่าคนที่เกิดในชาวราศีเมถุนเนาะ มันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าในเมื่อคนอื่นเนี่ยยังไม่พยายามเข้าใจเราเลยคนรักของคุณเนี่ยคนที่คุณกำลังคบคุยอยู่เนี่ยเขายังนิ่งเฉยยังไม่พยายามที่จะปรับอะไรเพื่อคุณเลยในวันนี้เนี่ยคุณก็ขอปล่อยวางแล้วนะคะโฟกัสกับสิ่งที่จับต้องได้แล้วก็พยายามอยู่กับตัวเองมากขึ้นถ้าสมมุติว่าเขาพร้อม ที่จะทำอะไรบางอย่างกระตือรือร้น เพื่อคุณบ้างคุณก็ไม่ลังเลใจนะคะคุณก็พร้อมเพราะว่าใจคุณเองเนี่ยก็ยังรักแล้วก็พร้อมที่จะให้โอกาสยังมีความคาดหวังบ้างในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ว่ามันจะสามารถเปลี่ยนแปลงและพัฒนาก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีได้ยังมั่นใจว่าความรักในครั้งนี้เนี่ยยังมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่นะคะตัวคุณเองเนี่ยด้วยต้นทุนเดิมนะคะของชาวราศีเมถุนเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ย้ำคิดย้ำทำหนักๆอยู่แล้วนะคะเราพร้อมที่จะให้โอกาสในทุกๆคนเราเป็นคนที่เปิดโอกาสใหม่ๆ เรื่องราวที่มันผิดพลาดเราสามารถที่จะแก้ไขได้แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า คนที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยเขาจะเปิดรับโอกาสที่คุณเนี่ยได้ให้แล้วเขาพร้อมที่จะ ทำโอกาสนั้นให้ดีที่สุดไหมนะคะ มาดูสถานการณ์คนโสดกันบ้างนะคะชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนกรกฎาคมนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ สวัสดีสำหรับคนโสดนะคะชาวราศีเมถุนมาขยายกันหน่อยสิว่าชาวราศีเมถุนค่ะ ในช่วงกรกฎาคมนี้เนี่ยคุณจะเป็นอย่างไรบ้างสี่ไม้เท้านะคะ คิงถือไม้เท้า หนึ่งไม้เท้านะคะบ่งบอกได้ชัดเจนว่าคุณกำลังจะได้มีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่นะคะชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนทุกอย่างที่คุณกำลังวางแผนทุกอย่างที่คุณกำลังคาดการเอาไว้เนี่ยในช่วงกรกฎาคมนี้จะประสบความสำเร็จนะคะแอบรักแอบชอบแอบรู้สึกดีกับใครนะคะคนที่คุณกำลังแอบรู้สึกดีอยู่ด้วยเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เกิดในชาวธาตุไฟชาวราศีเมษชาวราศีสิงห์หรือชาวราศีธนูต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะคนที่มีในเรื่องของวัฒนธรรมและศาสนาหรือความละเอียดอ่อนอะไรบางอย่างที่มันแตกต่างกันกับคุณหัวหน้างานนะคะเจ้าของกิจการหรือว่าคนที่เขามีตำแหน่งหน้าที่มีอิทธิพลที่เหนือกว่าคุณเนี่ยในช่วงกรกฎาคมนี้นะคะชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแอบรักแอบชอบใครน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะแอบชอบเพื่อนร่วมงานหรือเปล่านะแอบชอบหัวหน้างานไหมนะคะหรือว่าคนใกล้ตัวของคุณเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเปิดใจให้กับเขาคนนั้นได้เลยนะคะให้แอบมองว่ากำลังจะมีคนเข้ามาเริ่มต้นในความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนทำให้คุณได้รู้สึกดีนะคะอาจจะมีโอกาสได้เปิดใจด้วยนะเนี่ยเด็กไม้เท้านะคะมีโอกาสที่จะได้เปิดใจกับใครบางคนนะคะคนที่เข้ามาเนี่ยก็อาจจะมาทำให้คุณมีความรู้สึกหงุดหงิดใจอะนะแอบส่องแอบมองจนคุณรู้ตัวว่าเขากำลังที่จะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับเราอยากที่จะเริ่มต้นความรู้สึกกับคุณนะคะจะมาจีบเราแบบจริงๆจังๆด้วยนะอัศวินดาบเป็นการบ่งบอกอย่างเห็นได้ชัดว่าเป็นการที่คนคนนั้นเนี่ยจะพยายามใช้ทุกๆความสามารถพยายามอยากเข้าหาคุณอยากคุยอยากคบนะคะแล้วก็มาบอกความในใจกับเรานะคะด้วยความเป็นอัศวินดาบเนี่ยจะมาพูดตรงๆเลยนะคะชอบก็บอกชอบนะคะหรือว่าจะจีบเนี่ยก็เป็นการเข้ามาจีบแบบเขาเรียกว่ารุกมากๆเลยนะคะคือ ชาวราศีเมถุนคนโสดนี่น่าจะได้เริ่มต้นในการเปิดใจให้กับใครบางคนอย่างจริงจังนะคะแล้วก็เป็นการเปิดใจที่คุณและเขาคนนั้นเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเข้ากันได้ดีมากๆนะคะด้วยความเป็น10เหรียญเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับคนที่ถูกใจ มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์เปิดใจในการเรียนรู้กันแบบรวดเร็วด้วยนะคะไม่ได้คุยกันนานเนาะอาจจะคุยกันวันสองวันพอเขารู้สึกว่าถูกใจคุณหรือว่ามันมีความคลิกกันมันมีความเข้ากันได้ก็อาจจะอยากเริ่มต้นในการพัฒนาความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นคนโสดจะมีแฟนแล้วนะคะในช่วงกรกฎาคมนี้ชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนนะคะและก็น่าจะเป็นคนที่เราเองก็ รู้จักด้วยแหละเนาะหรือว่าแบบเคยรู้จักเคยคุยกันมาก่อนอย่างเงี้ยนะคะแต่ไม่น่าจะเป็นรักครั้งเก่านะคนคนนี้นะคะไม่ใช่รักครั้งเก่าอย่างแน่นอนมาดูความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่กันบ้างนะคะว่าชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนเป็นอย่างไรบ้างคะคนมีคู่ค่ะ คิงไม้เท้านะ เดวิล หกถ้วย สำหรับคนมีคู่นะคะก็ต้องบอกเลยว่าความสัมพันธ์ในช่วงกรกฎาคมนี้เนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องของมือที่3เข้ามานะคะหรือว่าความสัมพันธ์มันอาจจะมีความระหองระแหงกันเนาะปัญหาการงานอุปสรรคอื่นใดที่ไม่ใช่อุปสรรคของเราสองคนเนี่ยที่เข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยนิดนึงนะสำหรับคนมีคู่นะคะหลายสิ่งหลายอย่างไม่ได้ดังใจไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดคิดนะคะอาจจะมีนึกถึงวันๆเก่าๆวันที่เราเคยเริ่มต้นรักกันเนาะคนรักของคุณหรือว่าพลังงานตัวตนของคุณเนี่ยในช่วงกรกฎาคมนี้จะค่อนข้างมีความระหองระแหงกับความรู้สึกนิดนึงนะคะเริ่มไม่กล้าที่จะโฟกัสอนาคตกับคนคนนี้แล้วไม่มั่นใจกับความสัมพันธ์นี้แล้วยิ่งใครนะคะมีปัญหาเรื่องคนกลางเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยยิ่งเป็นช่วงเวลาที่คุณเริ่มหนักใจนะคะมันอาจจะมีความรู้สึกคิดลบๆบ้างว่าจะเอายังไงต่อไปดีมองดูแล้วเนี่ยความสัมพันธ์มันจะไปกันได้ไกลแค่ไหนถ้าให้โอกาสไปนะคะแล้วจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมทำไมเรามีความรู้สึกว่าเรากำลังพยายามอยู่ฝ่ายเดียวพยายามที่จะเข้าหา หรือ support เขาอยู่ฝ่ายเดียวทำไมคนรักคุณถึงยังไม่พร้อมที่จะทำอะไรที่มันเป็น ความเสียสละเพื่อคุณบ้างนะคะก็อาจจะมีความวิตกกังวลนิดนึงนะคะสำหรับคนมีคู่มีความคิดมากเรื่องของความรักแล้วก็มีความสับสนหัวใจมากๆนะปัญหาความสัมพันธ์ของคนมีคู่ในช่วงกรกฎาคมนี้เนี่ยชาวราศีเมถุนจะเป็นช่วงที่คุณมีปัญหานิดนึงนะคะยังไงก็ต้องระมัดระวังด้วยละกันเนาะหลีกเลี่ยงในการทะเลาะนะคะหลีกเลี่ยงในการเอาเรื่องเก่าๆขึ้นมาพูดนะคะสิ่งใดที่เราให้โอกาสเขาแล้วก็จงนิ่งกับการที่เขาเรียกว่าปล่อยวางกับการให้โอกาสเขาไปนะคะตราบใดถ้าเรามีปัญหากันไม่มีปัญหากันก็ถือว่าโอเคเนาะแต่ถ้ามีปัญหากันเนี่ยเราให้โอกาสคนรักไปแล้วก็ ใช้ในเรื่องของความไว้วางใจ ใช้ในเรื่องของความเมตตากรุณานะคะ แล้วก็ให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ มาดูหน่อยละกันนะคะว่าแล้วคนรักของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง มันเกิดความเป็น8ถ้วยเกิดขึ้นนะคะ สถานการณ์ของเขาเนี่ยมันก็เหมือนกับนะ ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของ ปัญหาอย่างอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ย คนรักของคุณก็แอบเหนื่อยๆเหมือนกันนะคะ เขาก็ยังวุ่นวายกับปัญหาเก่าๆเนาะ 6ไม้เท้า 8ถ้วย เอาโทษทีค่ะ 6ถ้วย 8ถ้วย คือคนรักของคุณเนี่ยเขาก็ยังมีความรู้สึกผิดกับสิ่งเก่าๆ ยังกลัวกับการที่จะคุยกับเรา แล้วก็ไม่มั่นใจสักเท่าไหร่ นะคะว่าคุณเนี่ยให้โอกาสเขาจริงๆหรือเปล่านะคะ กลัวว่าคุณจะยังไม่ได้เปิดใจ แต่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์นี้ เพราะว่าความทนหรือยอมทนให้ความสัมพันธ์มันดำเนินต่อไปอะไรประมาณนี้ค่ะ ใจเขาเองก็มีความรู้สึกว่า ผิดเหมือนกันนะ มีความรู้สึกผิด มีความรู้สึก หวั่นไหว มีความรู้สึกแย่ ไม่แพ้กันกับเรานะคะ ความรักไม่หวือหวานะ ชาวราศีเมถุน ความรักของคุณมันมีความตึงเครียด แล้วมันก็มีความจริงจังมากๆอะค่ะ เหนื่อยหน่อยนิดนึงนะคะ แล้วความสัมพันธ์ในช่วงกรกฎาคมนี้เนี่ย ก็จะไม่ค่อยมีความโรแมนติก ความเอาใจใส่กันและกันเท่าไหร่ถ้าคุณจะได้พูดคุยกันก็อาจจะได้พูดคุยกันในสิ่งที่มันเป็นเหตุเป็นผลนะคะ สิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบ หรือว่าสิ่งที่ชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนเองเนี่ยจะต้องรับผิดชอบ มันก็จะกลายเป็นเรื่องที่จริงจังนิดนึงนะคะ อาจจะเห็นได้ชัดว่าดูแล้วเนี่ยไม่เหมือนคนรักกันสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องผ่อนปรนในเรื่องของความตึงเครียดเนาะ แล้วก็ไม่ต้องคิดมากนะคะ เรื่องใดที่ยังไม่เกิดก็ให้ปล่อยผ่านไปก่อน อย่าเพิ่งไปโฟกัสกับสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะคะ พยายามใช้ความรู้สึกลึกๆ วันนี้ถ้ายังรู้สึกว่ารักกันอยู่ ก็ให้ใช้ความรู้สึกนั้นนะคะ เพื่อที่เราจะได้เปิดใจ เปิดมุมมอง ทัศนคติ มุมมองบวกๆ พลังงานบวกๆ ก็จะได้เริ่มต้นในการออกมาจากจิตใต้สำนึกคุณด้วยนะคะ ชาวราศีเมถุน ลัคนาราศีเมถุน เอาใจช่วยเนาะ อ่ะ มาดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันหน่อยนะคะว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนั้น ชาวราศีเมถุน ลัคนาราศีเมถุนคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ 3ถ้วยค่ะ 10เหรียญ The Lover ดูสิมี The Lover นะ มี Devil นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยจะต้องไปดูดีๆนิดนึงละกันนะคะ ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนี้มันมาจากปัจจัยใด มาจากตัวคุณหรือว่ามาจากคู่ที่คุณกำลังคุย หรือคุณกำลังดิวอยู่ด้วยในตอนนี้นะคะ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะคุยกับคนที่เกิดในชาวธาตุดินเนาะ พฤษภกันมังกรนะคะ หรือว่าคนที่เกิดในชาวราศีเมถุน ลัคนาราศีเมถุนด้วยกันเองนั้น ก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้ คนคนนี้เนี่ยเราเริ่มต้นมาจากคำว่าเพื่อนก่อนด้วยหรือเปล่า คุยกันนะคะในฐานะเพื่อนชอบอะไรเหมือนกัน เหมือนการเข้ามาของคุณเนี่ยมันออกแนวเพื่อนนะคะ เป็นความรู้สึกดีที่เปิดเผยทุกอย่าง จนกลายเป็น เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อนะคะ มันเป็นอารมณ์ที่เข้ากันได้ดี มีความรู้สึกมากกว่า เพื่อนแหละ แต่ก็ยังไม่ได้ถึงกับขั้นจะเป็นแฟนนะคะ ก็คือมีความรู้สึกดีต่อกัน แต่ตอนนี้เนี่ยทั้งสองฝ่ายน่าจะยังมีเหตุผลอะไรบางอย่างอยู่ในใจ ที่ก็ยังหนักแน่นแล้วก็ยังไม่ยอมเปิดใจให้กับกันและกันสักเท่าไหร่ มันมีความเข้ากันได้ในระดับหนึ่งก็จริง แต่ทั้งสองฝ่ายก็ยังแอบมีความกลัวๆอยู่นะคะ บางทีคุณเองก็แอบจะยังกลัวด้วยหรือเปล่า กลัวว่าเดี๋ยวคนรักเก่าคุณเนี่ยจะกลับมาไหม แล้วเดี๋ยวมันจะมีความสับสน มันจะมีความวุ่นวายนะคะ วุ่นวายเรื่องรักเก่ารักใหม่ ปัญหาคาราคาซังต่างๆเนี่ย เราเองก็ยังวุ่นวายใจอยู่ มันยังไม่ได้นิ่ง 100% หรืออาจจะเป็นพลังงานของคนที่กำลังคุยอยู่กับคุณก็ได้ คือเขาเลิกกันก็จริง แต่การเลิกกันของเขาเนี่ยมันมีเรื่องใดที่เขายังจะต้องมีเหตุต้องติดต่อกันอยู่หรือเปล่า มีเรื่องต้องรับผิดชอบร่วมกันไหม คือตัวคุณก็ยังไม่กล้าเท่าไหร่ในการตัดสินใจกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ยังมีความคิดมาก แล้วก็ยังมีความคาดหวังด้วยเหมือนกัน จริงๆแล้วเนี่ย ชาวราศีเมถุน ลัคนาราศีเมถุน ไฮมองว่าคุณเนี่ยเจ็บมาหนักมากไง เห็นไหม10ดาบ มันรู้สึกยอมมาจนยอมจนเหนื่อยแล้วอะเราเองก็อยากเริ่มต้นให้มัน เป็นกิจจลักษณะเนาะ เราก็จะได้ไม่ต้องกลับมาเจ็บซ้ำๆกับสิ่งเดิมๆนะคะ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะเจอกับปัญหาวุ่นวายเรา 2-3 คนมาตลอดเลยอะไม่พ้นจากเรื่องพวกนี้เลย จนมันยิ่งทำให้คุณเนี่ยเหนื่อยจังนะคะ จะใช้คำว่าเหนื่อยกับปัญหาความรัก บางทีอาจจะถามกับใจตัวเองว่า จะมีความรักดีๆในอนาคตบ้างไหมเนี่ย กลัวเหมือนกันนะคะ กลัวว่าถ้าเปิดใจไปแล้วเนี่ย จะเจอแบบเดิมไหม จะต้องผิดหวังแบบเดิมไหม เสียใจแบบเดิมไหม ต้องเป็นฝ่ายทุ่มเท อยู่ฝ่ายเดียวอีกหรือเปล่า นะคะ มันมีความรู้สึกหมดความมั่นใจ ในมุมมองของชีวิตคู่ไปแล้วอะค่ะ หรืออาจจะโสดมานานด้วยอะเนาะ โสดนานจนนิ่งแล้วนะคะ ภายนอกอาจจะดู friendly นะ ชาวราศีเมถุนสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณเองก็อาจจะคุยแบบเฮฮานะคะ สนุกสนาน คุยแบบเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงเลยเนาะ แต่หารู้ไม่ นะคะว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยแหละ เก็บความรู้สึกเก่งกว่าใครยิ่งใดนักนะคะ จะไม่มีใครมารู้ปัญหาของคุณได้อย่างแน่นอน คุณเนี่ยมีในเรื่องของเขาเรียกว่า เซนส์ในการเจรจาพูดคุยกับคนรอบข้าง สามารถล้วงความลับคนรอบข้างได้เก่งมากนะคะ แต่ว่าจะไม่มีใครที่มาสามารถล้วงความลับความรู้สึกลึกๆในใจของคุณได้อย่างแน่นอน เพราะคุณค่อนข้างที่จะป้องกันตัวเองสูงนะคะ มีความซับซ้อน มี กำแพงหัวใจสูงมากๆ เราเนี่ยจะได้เรียนรู้เนี่ย คนที่จะตัดสินใจช้ากว่าก็น่าจะเป็นชาวราศีเมถุนเองนะ ที่ยังไม่พร้อมในการเปิดใจ ยังขอแอบดูแอบส่องไปเรื่อยๆก่อน ใจก็ไม่ได้อยากโสดนะนะคะ ก็ยังอยากคุยแหละ แต่ก็ยังแสวงหาไปเรื่อยๆเนาะ ยังไม่ถูกใจด้วยหรือเปล่า ตัวคุณเองนะที่จะเป็นฝ่ายปฏิเสธในการชัดเจนในช่วงกรกฎาคมนี้นะคะ ขอคุยไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ยังไม่กล้าเปิดใจ ยังอยากให้ตัวเองเนี่ย เขาเรียกว่ารู้จักฝ่ายตรงข้ามแบบชัวร์ๆเป๊ะๆก่อน นะ นะคะ น่าจะเป็นชาวราศีเมถุนเนี่ยแหละ ไม่ยอมเปิดใจแบบ รีบพัฒนาสักทีนะคะ ยังมีความเก่งๆกลัวๆอยู่ กล้าๆกลัวๆอยู่นะคะ อ่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะ ยังไงก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆนะคะ ชาวราศีเมถุน ลัคนาราศีเมถุนทุกท่าน สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้กันและกันเสมอมานะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ LINE Facebook Instagram เอาไว้ให้ด้านล่าง ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เพราะการดูดวงส่วนตัวจะมีความละเอียดและมีความแม่นยำมากกว่า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ